ความรักเหรอ
ความรักเหรอ
ไม่ได้ใกล้เลยอะดิ
อ่ะเริ่มเลย วันนี้เรามารับรางวัลอะไรครับคุณใบเฟิร์น
เออแต่ต้องรอดูค่ะว่าจะได้รางวัลอะไรนะคะถามตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
อ่าวันนี้เรามาชิงอะไรครับคุณใบเฟิร์น
เออในสาขานักแสดงค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างเราก็กวาดมาทุกสถาบันแล้วเหมือนกัน
ก็ ดีใจค่ะขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ
จริงๆมันกดดันไหมใบเฟิร์นพอได้รางวัลมาหนึ่งรางวัลคนจะคาดหวัง
อาจจะไม่ได้กดดันแต่ว่าเป็นเป็นดีใจและขอบคุณมากกว่าค่ะในทุกครั้งที่ได้เลย
อย่างหลายคนบอกว่าแบบถ้าพี่เฟิร์นชิงก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องหวังเพราะว่าเฟิร์นปาหมด
ไม่จริงไม่จริงค่ะก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปค่ะ
มีรางวัลอะไรที่อยากได้แล้วยังไม่ได้ไหมคะ
จริงๆก็อยากได้หมดค่ะ แต่ว่าก็ได้แค่ไหนก็ดีใจแค่นั้นค่ะ
รางวัลเสียงทองอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เสียงทองตัดตกไปได้เลยค่ะ ตกรอบแรกค่ะไม่ไม่รับชิงค่ะ
เอาไม่
เออ
ทำไมอะเรา
กรรมการบอกไม่ไหวเลย
ร้องร้องเพลงประกอบละครละครไม่เอาเลย
ไม่ไม่เวลาเรา
ไม่เคยได้เลยค่ะ
เหรอ
มันทำให้เวลาได้รางวัลเสร็จแล้วบทต่อไปเข้ามาคนก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องแรงขึ้นจะต้อง impact มากขึ้น
ไม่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 แน่ใจหนูรับงานตามคิวตามวาระโอกาสทั่วไปเลยค่ะแล้วก็ตามบทที่อยากเล่นไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแรงขึ้นหรืออะไรเลยค่ะ
แรงสิได้ข่าวเรื่องล่าสุดก็แรง
ใช่เรื่องล่าสุด
เรื่องไหนนะแล้วปากสั่นจริงเหรอพี่รุธ
ใช่ใช่เรื่องล่าสุด
เรื่องไหนนะอย่างเงี้ย
เรื่องที่ต้องไปถ่ายต่างจังหวัด
ที่ต้องเจอ
รู้รู้จริงหรือเปล่าแน่จริงพูดชื่อเรื่องเลย
พูดไปแล้ว
ที่ที่ไปถ่ายกับ
พูดแล้วถ้าเฟิร์น
แล้วพี่พูดนักแสดงร่วมรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่เล่นกับเรา
เออ
เออ
ลองตัวย่อมาก่อน
จะสู้หรือเปล่า
อ่ะพี่โน
นอ
นปสก
งงไปเลย
นอ ใคร
อันนี้ไม่รู้จริงนะคุณแก
ดูจริง
เอาเหรอ
ใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ใช่
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มากฝีมือ
นอปอ
บอ
นอบอนอม
บสก
ลูกสอง
น บสก
ลูกสองสามีหนึ่ง
ใครอะ
อุ้ยใครอ่ะ
แป๊บนึงนั่นก็ไม่เนียนเหมือนกัน
ๆอยากแพนกล้องไปมากเลยป่ะ
อันอันนั้นไม่อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เอออยากอยากแพนกล้องไปมากเลยอ่ะ
อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เรารู้นางอาจจะยังไม่รู้
อ๋อ
ผิดค่ะ
โอเค แล้วแฝดล่ะ
เราจะไม่พูดอะไรที่มันไปไกลกว่านั้นแล้วเราไม่พูดอะไรเลย
เออ
เป็นไงบ้างพอมันคนคาดหวังว่ามันต้องแรงมากขึ้นเฟิร์นต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
ใคร ใครคาดหวังว่าแรง
หมายถึง พี่พี่หมายถึงแค่บทละครพี่ไม่ได้ระบุว่าเรื่อง
อ๋อ
สองไม่ไม่ใช่
เออ
เอ้ย
ไม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะก็เข้าใจว่าคนอาจจะคาดหวังว่าอยากเล่นแรงขึ้นแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นก็มีหลากหลายเนาะก็ยังรับอะไรที่เคยเล่นบ้างไม่เคยเล่นบ้างบางทีก็อยากลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลมาเล่นยังไงไม่ให้ดูแบบภาพเดิมแบบที่เราเคย
ก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าเฟิร์นมักจะได้บทที่แบบ character ฉูดฉาดอะไรเงี้ยค่ะก็ยังเรียน acting อยู่เสมอค่ะก็เอาบทหิ้วไปเรียนให้ครูสอนหาช่องเล่นอะไรเงี้ยใหม่ๆ
แต่เฟิร์นโชคดีเล่นบทแรงยังไงคนก็รู้สึกว่าไม่จำภาพนั้นมาในชีวิตจริง
อาจจะเป็นพื้นฐานชีวิตจริงตลกค่ะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยเหมือนในละครอะไร
อ๋อแล้วก็เลยรับเรื่องเล่นที่แบบดราม่าแล้วแบบ
โวยวายเต็มที่ค่ะคนตลกส่วนใหญ่บางที
แต่พอมาเล่นตลกจริงๆแล้ว
คนไม่ดูค่ะจะชวนเล่นชวนเล่นร้ายอยู่นั่นค่ะ
เออ
อยากเล่นตลกนะคะฝากทุกคนด้วยอยากเล่น comedy ค่ะ
เราได้มาเราได้มา
อ๋อ
ไม่เห็นมีใครชวนเลยนะคะ
แสดงว่าช่วงนี้เครียดเหรอคะเล่นแต่อะไรดราม่าดราม่า
ก็ไม่เครียดนะคะก็ก็เล่นดราม่าก็จะชิลแล้วอ่ะ
โอ
หลอ้กถามปะนี่
เออ
เพราะเรื่องที่รับรับไว้ก็ดราม่าหมด
ฮันแน่รู้ลึกรู้จริง
แสดงว่าถูก
ก็ไม่ได้บอกว่าถูก
และแรงด้วยนะคะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมอุ๊ย
รีเมค
ไม่เล่นไม่พูดเดี๋ยวเขาจับได้
เออ
อุ๊ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รีเมค
รีเมค
ไม่ได้ยินหูขวาดับ
ไม่ได้ยินแล้วถามไปทุกเรื่อง
<laughs> อย่าจับโป๊ะ
เขาปรับเยอะเหรอ แต่โดยปกติเฟิร์นก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
เขาปรับ เขาปรับเท่าไหร่เราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
เออคนอย่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนก
อันนี้ไม่หาร
หารแปดไง
ไม่อ่านไม่อ่าน
หารแปดกำลังดีเลย
เขาปรับเยอะเหรอถึงแบบว่าเอ้ยเครียดเครียดมาก
ปรับเยอะค่ะ ปรับเยอะจริงค่ะ
เออ
ปรับเยอะเพราะเป็นเราหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่หลุดบ่อย
มีสัญญาเป็นตัวเลยค่ะไม่ได้เลย
เหรอ คือเซ็นเซ็นไปแล้วด้วย
เซ็นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
แต่มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้ว้าว
ว้าว
ขอแค่มั่นใจว่าอย่าโดนปรับพอ แค่นั้นพอเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่เหลือค่าตัวเหรอ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ
เอา
เอา
มาเข้าเรื่องนิดนึง เออ รู้หมดแล้ว เออรู้หมดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่เข้าเรื่องเหรอ
นิดนึงเขาโยงเขา
โอเค
ให้ผ่อนคลาย
โยง
โอเคให้ผ่อน
ให้ผ่อนคลายก่อน
ให้ผ่อนคลายก่อน
คลาย
ให้ใจใจก่อน
ให้ผ่อนคลายก่อนให้ผ่อนคลายก่อนอ่ะล่าสุด
<laughs>
เขาบอกว่าเอาสนุกเฟิร์นนะสนุก
อืม
เอาสนุกเฟิร์นที่เฟิร์นตอบได้
เฟิร์น
มี คนไปพูดถึงในรายการหนึ่งแล้วหลายคนโยงว่าเป็นถึงเราพูดถึงเราแต่ที่จริงเขาก็แบบมีความเครียดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงเรา
คำถามกำกวมมากขอคนสรุปได้ไหมคะ
เขาแบบ พูดชื่อไปเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อานายไปพูดในรายการหนึ่ง
เห็นเห็นค่ะได้เห็นรายการอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดูตัวเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ก็คำถาม
ไม่คือ เขาก็โยงว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ
เขาบอกว่าสอง
หมายถึงเรา
เรา
เขาบอกว่าสองปีสองปีเขาไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
หัวใจแตกสลาย
เออแต่เท่าที่เฟิร์นได้เห็นเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็ ก็เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะเฟิร์นเห็นเฟิร์นก็เข้าใจมากๆตัวเฟิร์นเองก็ ก็ เคย เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องไหวอะค่ะใช่
แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์เลยใช่ไหม
เห็นคลิปที่ตัดมาเหมือนกัน
เออรู้สึกอย่างนั้นหนักใจไหมเพราะว่าหลายๆคนมองว่าถึงเขาขั้นกับล้มกระดานชีวิตเลยเพราะว่าไปไม่ถูกเลยกับชีวิตที่เขาต้องเจอมา
อืมเฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรเลย
ไม่งั้นย้อนกลับไปก่อนของคนที่เฟิร์นเคย แต่วันนี้เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ เอ่ออย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีเอ่อผู้คนแวดล้อมที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็เฟิร์นอยากเฟิร์นเป็นคนรัก energy ตัวเองในวันนี้ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัด แล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จัก กันมาก่อนวิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้ แล้วก็บอกให้เฟิร์นอะสู้ๆแล้วก็อย่ายอมแพ้นะลูก วันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เสียใจกับเรื่องเนี้ย เยอะมากมากทั้งทั้งที่เขา มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุข เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นความเข้มแข็งแล้วก็หลังจากนี้เวลาเฟิร์นพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนมากกว่าเป็นความเสียใจเป็นความทุกข์
แสดงว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่าคุณป้าคนนั้นเขาจะ ดีขนาดนั้น มา support เราหรือว่าเขา
คือเฟิร์นพอรู้แหละว่าทุกมีคนเสียใจไปกับพวกเราเยอะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มาถึงตัวคือครั้งนั้นอะไรเงี้ยเฟิร์นเลยตั้งใจไว้เลยว่าเฟิร์นจะ เป็นความสุข
แสดงว่านะวันนี้เราก็หวงหา energy ของเราที่รู้สึกว่านอกจาก boost ตัวเองแล้วก็อยากจะ boost คนอื่น
ใช่คือมันเห็นความรักมากมายที่ได้รับเนาะเหมือนวันนั้นที่สำอยู่แล้วเฟิร์นเห็นแววตาพี่ๆแล้วแบบ
จะร้องไห้
เออมันมันขอบคุณนะคะแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้อะเฟิร์นอยากให้พี่ๆแล้วก็ผู้คนที่รักเฟิร์นหัวเราะแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็ถ้าถามวิธีการคือเฟิร์นฮิวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับมา
เออ แสดงว่าเขารักเราไม่ใช่เพราะเราเป็นใบเฟิร์นรักเราเพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แล้วมันแบบโอ๊ยอย่าทำน้ำตาคลอ ขอบคุณค่ะขอบคุณคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณทุกความรู้สึกที่ได้รับเพราะฉะนั้นเฟิร์นอยากตอบแทนกลับไปโดยความแบบ energy ที่มีความสุขให้กับทุกคนนะคะ
แปลว่าสิ่งที่ผ่านมาถึงมันจะแย่หรือมันจะไอ้นี่แต่เราก็จะมีสิ่งดี
ใช่ค่ะเหมือนกับ ก็ก่อนจะไหวก็ไม่ไหวมาก่อนทุกคนนะคะ
ถ้ามันมีความสุขของเราคืออะไรเฟิร์น
ความสุขของเฟิร์นเหรอคะได้ทำสิ่งที่รักใช้ชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็อยากเป็นความสุขเนาะแม้เล็กๆน้อยๆก็อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ก็อยากเป็นความสุขจริงๆค่ะมีแค่นั้นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆให้กับ เรื่องที่ยากๆในชีวิตได้เฟิร์นก็ขอเป็นแค่สิ่งเล็กๆนั้นก็ได้ค่ะ
แปลว่าเหมือนเราเป็นน้องน้ำความสดใส
ใช่ไหมเป็นคนตลกแต่โดนหนังเครียดตลอด
ทั้งที่ฉันเป็นน้องน้ำ
จริงๆฉันเป็นคนตลก
โอเค
ขอบคุณค่ะ เออน้ำตาไหลใส่ ก็ดูนางสิ อินเสิร์ตนางไว้เลยทั้งนั้นนะ
หายไปแล้ว
เออรายการ ร้องไห้ใส่แล้วฉันก็